สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิกนะคะ อันเนื่องมาจากดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ โคจรย้ายราศีมาทับที่ลัคนาชาวราศีพิจิกเลยนะคะ ในช่วงของวันที่ 17 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 จะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ มาทับที่ลัคนาชาวราศีพิจิก ดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็หมายถึงนะคะภพมรณะค่ะ และก็รวมไปถึงภพโชคลาภนะคะของชาวราศีพิจิก เมื่อมาทับที่ลัคนาแสดงว่าชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะได้รับนะคะผลประโยชน์ หรืออาจจะได้รับนะคะโชคลาภในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเงินเยียวยาเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเงินเกี่ยวกับเงินประกันนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่าที่ผ่านมานะคะก่อนหน้าวันที่ 17 พฤศจิกายนนั้น ชาวราศีพิจิกอาจจะมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุ หรืออาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง แล้วก็มีการรักษาพยาบาลนั่นเองนะคะ ในเรือนวินาศนี้ก็หมายถึงว่าอาจจะนอนที่โรงพยาบาลก็เป็นไปได้ค่ะ และช่วงหลังจากวันที่ 17 พฤศจิกายนดาวพระอังคารดวงนี้ก็ยังไม่ย้ายออกนะคะ ยังอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ก็มีการเก็บตัวกักตัวหรืออาจจะมีการรักษาตัวในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เมื่อดาวพระพุธมากุมที่ลัคนาเช่นนี้นะคะ ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ก็หมายถึงเรื่องการงานนั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะในภพตรงกันข้ามของชาวราศีพิจิกมีดาวพระราหูดวงนี้อยู่แต่เก่าก่อนแล้วนะคะ ดาวพระราหูเล็งมาที่ลัคนามาเจอกับดาวพระพุธดวงนี้ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ มีปากมีเสียงมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน หรืออาจจะหมายถึงเพศตรงกันข้ามก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงจุดนี้เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ ดาวภพคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้าม ก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงจุดนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระมัดระวังในเรื่องความรักความผูกพันภายในครอบครัวด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีพิจิกนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นค่ะการพยากรณ์ในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ